รีวิวท่อสี่วาล์วใบใหม่นะ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ เห็นหรือเปล่า นี่นะครับ เป็นไส้เกลียววนนะครับคุณดูคือต้องบอกเลยว่าตอนเนี้ย ดูเสียงเดินก็จะประมาณนี้ นี่ไปท่อ เฟสสอง โอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านกันด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลื้มเรซซิ่งนะคนดูคือวันนี้นะครับผมจะมารีวิวท่อสี่วาล์วใบใหม่นะคือ รถมันหายไปหลายวันก็คือผมอะเอาไปเป็นทำเป็น เอส สาม แล้วก็อ่าจัดล้อท่อสี่วาล์วนี่แหละคือมันรอนานนะท่อสี่วาล์วเพราะว่า อ่าบอกเลยว่าท่อใบเนี่ยเป็นท่อต้นแบบของทางร้านพี่ผมเลยนะเพราะว่าผมน่าจะเป็นลูกค้าคนแรกเลยที่ทำไส้เกลียวนะคนดูก็ถ้าเทียบท่อกันก็มาดูรูท่อเลยแล้วกัน คือเอาใส่เลยไงมันเลยไม่ไม่เห็นภาพก็นี่นะครับคอขนาดสี่วาล์ว เราก็จะไล่มาทีละเบอร์นะเห็นไหมอ่าเราก็จะไล่ตั้งแต่เล็กสุดจนมาใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วก็เข้ามานี้ แล้วก็ อ่าอันนี้ก็คือในรูไส้ท่อนะครับลองทุกคนลองดูไม่รู้จะเห็นไหมนะ เห็นหรือเปล่า นี่นะครับเป็นไส้เกลียววนนะครับคุณดูคือต้องบอกเลยว่าตอนเนี้ยท่อไส้เกลียววนอะกำลังฮิตมากเลยนะสำหรับ ฮิตมากแล้วก็ถามว่าทำไมรูท่อมันใหญ่แกอ่าใหญ่จังจริงๆแล้วอ่ะอ่าเราจะทำเป็นตะแกรงโมโตทูติดปิดไปก็ได้นะใครเคยเห็นก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูแล้วกันที่ว่ามันเป็นไส้ตะแกรงอ่ารูปิดตะแกรงอ่ะอ่าจริงๆเราจะปิดรูตะแกรงกันก็ได้แล้วแล้วแต่คนจะชอบแต่ว่าผมอ่ะไม่ปิดเพราะว่าอ่าจริงๆทำมาเป็นรถทิปแต่ว่าเราเอาไปใช้วิ่งในสนามอ่ะผมต้องการให้มันมีแรงดันแรงระบายแบบออกให้มันออกให้ไวที่สุดอ่ะอ่าประมาณนี้ก็ อ่าท่อใบนี้ คือสามารถสั่งท่อที่ผมได้แทบจะทุกรุ่นเลยจะท่อ wave ร้อยสิบร้อยยี่สิบห้าอะไร วี ซี เอ็กซ์ ได้หมดนะคุณดูทักมาได้ก็เดี๋ยวผมขึ้นเฟซไว้ให้ถ้าสนใจท่ออยากได้ผ่าเท่านี้คอเท่านี้คือสั่งได้เลยครับแบบเป็นบุฟเฟ่เลยคือสั่งได้เลยมึงอยากขึ้นคอเบอร์นี้เบอร์นี้จัดให้ได้หมดนะคนดูโอเคเดี๋ยวเราไปลองฟังอ่าเสียงท่อเดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกไปฟังเสียงท่อรถคันนี้แล้วก็ลองขี่ test ให้ดูว่า อ่า ใครที่เคยดูคลิปช่องผมก็ลองดูนะคือเทียบความแตกต่างได้เลยว่า ท่อแล้วก็แค่เปลี่ยนท่อรถแม่งเห็นผลเลยท่ออันเก่าอ่ะคือค่อนข้างที่จะรูใหญ่มากแล้วมันโกงนะครับคนดูคือมันโล่งจนมันโล่งเกินอ่ะมันไม่มีกำลังอัดคือมันแรงแต่มันไม่มีกำลังอัดนะคือช่วงท้ายมันหาวิ่งไม่ได้เลยแต่เนี่ยมันอ่ามันสมส่วนถ้าพูดจริงๆแล้วคือมันสมส่วนก็วิ่งได้แน่นอนโอเคเดี๋ยวไปรอดูในคลิปกัน เดี๋ยวเราไปหาที่เบิ้ลกัน อันนี้ผมตั้งเดินหอมมา เสียงแม่งเร้าจัด โอ้ยนี่แค่เบิ้ลนะเนี่ย น้ำมันแม่งจะหมดคนดู เดี๋ยวเราไปหาที่เบิ้ลกันดีๆ ท่อนี้เปิดแรงกว่า ใบที่ผมบอกเยอะนะคนดู ใบใบที่ว่าก่อนเราจะเอาไปทำใหม่อ่ะเออใบนั้นอ่ะมันมันก็แรงนะมันก็ที่ว่าพี่พี่นิวโกนิวขี่อ่ะมันมันก็แรงอะแต่ว่ามันมันโก้งเกินไปนะคนดู คือถ้าเราได้ท่อที่ตรงสเปคอ่ะมันมันดีกว่าแน่นอนผมพูดเลย แรงจัด จะเลี้ยวใช่ไหมลุง โอเคคนดูเดี๋ยวจอดเบิ้ลให้ดู ฮะ เอา ถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ย หลานหลับอยู่คนดูเดี๋ยวไปเบิ้ลเลย เฮียน้ำมันจะหมดอีกโอ้โหคนดู เออเดี๋ยว พาเดินดูตอนรอบเดินเบามันก็ได้ พอดีที่ร้านมีเด็กนะครับคนดู ดูเสียงเดินก็จะประมาณนี้นี่ไปท่อ ก็ประมาณนี้คนดู เดินหอบด้วยแม่งแต่ถ้าเสียงเดินนิ่งๆมันมันก็จะเบาอยู่ สี่วาล์วเป็นรถที่แปลกมากนะผมรู้สึกว่าแม่งแม่งเบา สี่วาล์วมัน แปลกนะผมงงมากเลยนะท่อบังลมผมอะเอามาใส่สี่วาล์วอะเงียบกริบ แต่ตอนใส่บังลมอะแม่งเดินแน่นตุบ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 เป็นลูกหรือเพราะว่ามันเป็นสี่วาล์วด้วยคนดูคือผมว่าสี่วาล์วอะมัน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 แบบว่าช่วงต้นอะมัน มันไม่ได้หวือหวาคนดูเออช่วงต้นอะมันมันมีความรู้สึกว่าถ้าช่วงท้ายอะไรเงี้ยเหลือ เหลือๆเลย เจคนดูเดี๋ยวผมไปเติมมันก่อนเดี๋ยว เติมมันเดี๋ยวมาให้ดูอีกรอบนึงนะโอเคไปเอาน้ำมันเติมก่อนน้ำมันไม่น่าจะหมด แต่ว่าออกตัวแล้วโอเคนะ แรงจัดอ่ะ เออ โอเคครับคนดูเดี๋ยวเจอกัน โอเคคนดูผมไป ถอดชุดสีออกแม่งเลย คนดูดูอ่ะ ไอ้เหี้ยเกือบหงายท้องอ่ะคนดู คือมันแรงจริงนะคนดูนี่ผมแบบผมไม่ได้ acting นะคือ สี่วาล์วแม่งแม่งแรงจริงชุดเนี้ย โคตรแรงอ่ะชุดเนี้ยผมบอกเลย แล้วได้ท่อด้วย ดูนะอันนี้เกียร์หนึ่ง เฟสสอง เฮ้ย แม่งแรงจังวะ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยผมผมไปถอดข้อหัวฉีดเนี่ยดูมันผมรู้สึกเหมือนหัวฉีดมันตันๆไงเออแม่งแม่งก็ตันจริง ผมก็ว่าอยู่ปกติรถผมเปิดหนึ่งมันมันต้องบินแล้วไง อันนี้เปิดหนึ่งยังไม่บินผมก็เอะใจ สรุปแล้วแม่งหัวฉีดตัน แล้วดูน้ำมันจะหมดแล้วด้วย โอเคคนดูไปละบ๊ายบาย